วันนี้มีโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ อาจารย์แม่ครับ อันนี้เป็นอาจารย์และเป็นแม่ของผมแท้ๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับแม่
สวัสดีปีใหม่เจริญสุขเจริญสุขนะ
ครับ ก็ แม่ผมก็เป็นเรือจ้างเป็นครูมาตั้งแต่สาวๆนะครับ ตั้งแต่ก่อนผมเกิดจนผมเกิดมาแล้วจนทุกวันนี้ แม่ก็ยังเป็นครูอยู่ก็ไปงาน พวกเราสวนกุหลาบชาวชมพูฟ้านะครับ วันนี้บริษัทคาคาโอโกโก้ก็อยากจะดูแลสุขภาพแม่ด้วยคาคาวแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์จากเกษตรกรไทยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเรามาอุดหนุนเกษตรกรไทยนะครับ ใครอยากดูแลคนที่เรารัก คนที่เราเคารพบูชาเหมือนแม่เนี่ยนะครับ ก็ให้คาคาวไปดูแลสุขภาพครับ แม่แม่มีอะไรจะพูดไหมอวยพรกระต่ายไหม
ก็ ขอให้เจริญสุขเจริญสุขคิดปรารถนาอะไรในสิ่งที่ดีสมปรารถนาทุกประการดื่มดื่มเอโกโก้ทุกเช้า
ครับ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 
เพราะว่าหมอบอกว่าถ้าเพอดื่มโกโก้ทุกเช้าโดยไม่ใส่อะไรเลย
อ่ะ
แล้วก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์
อ๋อโอเคครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีเจริญสุขเจริญสุขนะ
สาธุครับ